พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า ได้สั่งการให้กองกำกับการสืบสวนสาม กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคห้า สภ.ช้างเผือก สภ.แม่ปิง สภ.สันกำแพง ร่วมกันออกตรวจร้านอาหารภายในเขตพื้นที่เชียงใหม่อย่างต่อเนื่อง ผลการปฏิบัติเข้าตรวจสอบจำนวน สี่ จุด มีทั้งหมด สี่ ร้านด้วยกัน ตำรวจภูธรภาคห้าจึงประชาสัมพันธ์มายังผู้ประกอบการร้านค้าสถานบันเทิง สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ตลอดจนลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการสถานที่ดังกล่าว งดการจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้าน อันเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อให้จังหวัดเชียงใหม่ปลอดจากโรคโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณภาพข่าว คุณสามารถพงคำ โจคาซอย บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์นิติรัฐ